สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาทำการพยาบาลผู้ป่วยหลังการผ่าตัดเพื่อบรรเทาอาการปวดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยนะคะมาถึงวอร์ดนะคะ เราก็จะทำการดูชาร์ตที่รวบรวมข้อมูลจากห้องผ่าตัดนะคะ ดูชื่อวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ดูอายุค่ะ แล้วก็ดูข้อมูลการผ่าตัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเช็คชื่อที่ป้ายข้อมูลของผู้รับบริการนะคะ ดูชื่อดูอายุค่ะว่าถูกคนไหมตรงกันไหมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาวัดสัญญาณชีพ แล้วก็ประเมินความรู้สึกแรกรับของผู้รับบริการนะคะ สวัสดีค่ะผู้ป่วย ผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ชื่อพันธิตาค่ะ
คุณพันธิตานะคะ คุณพันธิตารู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่ผ่าตัดมามีความปวดบริเวณแผลมากไหมคะ
ปวดมากค่ะ
เราจะมีระดับความปวดให้ หนึ่งถึงสิบ นะคะ ถ้าหนึ่งก็คือปวดในระดับที่น้อยที่สุดนะคะ แต่ว่าถ้าสิบก็คือปวดมากที่สุดในชีวิต คุณพันธิตาคิดว่าตัวเองปวดในระดับไหนคะ
แปดค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราประเมิน vital sign ของผู้รับบริการ แล้วก็ประเมินอาการแรกรับของผู้รับบริการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรายงานแพทย์ค่ะ ผู้ป่วยรายนี้นะคะ มี pain score ความปวดอยู่ที่ แปด ระดับ แปด นะคะ ก็คือระดับ severe นะคะ คือระดับที่มากที่สุดนะคะ แพทย์อาจจะให้ยาเป็นในกลุ่มพวกกลุ่ม strong opioid นะคะ เช่นยามอร์ฟีนค่ะ ซึ่งนะคะในทางพยาบาลของเราที่จะทำการบรรเทาอาการปวดได้นะคะ ก็คือการจัดท่าให้กับผู้รับบริการค่ะในผู้ป่วยรายนี้นะคะ เราจะใช้ท่า semi Fowler position นะคะ หรือว่าท่านอนหงายศีรษะสูงค่ะ ซึ่งเป็นท่าที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัด ภายในช่องท้องนะคะ ท่า semi Fowler position นะคะ คือท่านอนหงายศีรษะสูง สามสิบถึงสี่สิบห้า องศานะคะ โดยลำดับแรกนะคะ เราจะทำการปรับที่ปลายเตียงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้ ผู้รับบริการนะคะถลายตัวลงค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการปรับที่หัวเตียงขึ้นนะคะ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศาค่ะ
ค่ะสำหรับการพยาบาลระยะหลังผ่าตัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ จะทำการวัด vital sign นะคะ แล้วก็ประเมิน pain score ให้ผู้รับบริการค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพันธิตา วันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ ปวดลดลงจากเมื่อวานไหมคะ
ปวดลดลงค่ะ
ค่ะ ระดับความปวดนะคะ หนึ่งถึงสิบ คุณพันธิตาให้เท่าไหร่คะ หนึ่งก็คือปวดนิดหน่อย สิบ คือปวดที่สุดเลยค่ะ
ปวดสามค่ะ
ค่ะสำหรับความปวดนะคะ pain score ของคุณพันธิตาอยู่ที่สามค่ะ กระตุ้นให้ลุกนั่งนะคะ ลงจากเตียงเมื่อประเมินแล้วนะคะว่าผู้ป่วยไม่มีข้อจำกัดทางการเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ ผู้ป่วยนะคะ ลดการเกิดแผลกดทับ ลดภาวะปอดแฟบ แล้วก็อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ด้วยนะคะ
ต่อไปจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อลดอาการปวดหลังการผ่าตัดนะคะ หนึ่ง เราจะนวดบริเวณที่ไม่มีสายน้ำเกลือและแผลผ่าตัดค่ะ เช่นบริเวณมือหรือว่าเท้านะคะ เพื่อลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ คลายความเครียด ความกังวล ผู้ป่วยจะจะรู้สึกหลับสบายมากขึ้นค่ะ สอง เราจะสอนให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ และอื่นๆค่ะ โดยการฟังเพลง ดูหนัง ทำสมาธิค่ะ